คืออะไรเล่นเป็นกบเหรอ
ใช่
แล้วต้องเลือกกบปะ อ๋อเนี่ยเหรอต้องอยู่ในเนี่ยเหรออ๋อนี่แล้วกูออกไปไม่ได้ด้วยกูเข้าไปแล้ว
อืม ไหนอ่ะไหนแล้วไวจังอ่ะ
เนี่ยออกไม่ได้อะ ที่กบไอ้สัส อันนี้คือพุทธภู
เฮียนาโง่เลยเฮียนาอย่างโง่
ภูคืออะไร จะดึงเหรอ อ๋อดึงเพื่อนเฮียมึงทำโมเดลกบให้มันเป็นกบหน่อยไม่ได้เหรอวะเฮีย ผมมันพ่อมึงสีชมพูไอ้สัส เหี้ย กู ไม่เคยเจอ
อย่างโง่อะ
หน้าไม่น่ารักคือจะเฟอร์บี้ไม่ได้เฮีย เฮียนี่มันไม่ใช่กบแล้วเว้ยมันคือกบต้มไหมอ่ะ เผือกเชียว พี่นึกว่าไก่งวงไอ้สัส
ไม่เว้ยพี่มันคืออันนี้เว้ยมันคือกบที่แม่งแบบโดนอันนี้แล้วอ่ะแบบ พี่เคยเห็นต้มอึ่งปะเวลาเขาลอกมันออกอ่ะ
เออควายแหละ กูยังไม่เคยแดกก็เถอะ
ผมก็ไม่เคยพี่พูดไปแล้วแหละ กูเห็นหน้าพี่กูขำว่ะ เห็นหน้าพี่หนูขำว่ะพี่
หน้ามึงก็เหมือนกูแหละ
ไม่เหมือน
โอ้ อย่างกับแฝด
อันนี้มันคือกบหรือมันคือเขียดวะเนี่ย
ไม่น่าใช่ทั้งคู่อะ ไม่ดูเหมือนไก่ต้มเหมือนเนี่ย
กินข้าวไหมหิวปะเนี่ย
นี่มันเหมือนจริงนะเว้ย
กินข้าวไหม ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเราแม่งสามัคคีเกินไปว่ะพี่
ไก่ต้มทั้งตัวเลย
ผมไม่ทะเลาะกันเลยอะ
ไอ้เหี้ยเซียนเนี่ย
แต่คนอื่นเขาก็เห็นแบบมีสีเขียวบ้างนะพี่ทำไมเราแม่งสีชมพูคู่เลยวะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยนี่สามัคคีไปปะเนี่ยไม่ได้นงไม่นัดไม่แนะอะไรกันเลยเนี่ย
โอ้เขาเรียกว่าเซนส์นะ
กันดีจัดิ
โหดเก น
เอ้ย เฮ้ย เชี่ย
เซียนเนี่ยเขาเรียกเซียนเล่นกัน
เหมือนไก่ <laughs> แม่งเดินแบบดุ้ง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 เหมือนไก่จัดอะ
โหแล้วแม่งไก่อ่ะ ไม่มีจุด checkpoint อยู่เนี่ยมันเหยียบไม่ได้อะ อุ้ยเหี้ย
เอาเฮีย
โดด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 กดทีอ้าวเรียบร้อย
พี่ เฮียกบโดนต้ม ก้มโดนตบ อ๋อนี่ไงเวลาพี่ตกกับหนูดึงได้
เออใช่
ตัวทีอ่ะ
อ่า
ดึงอ่ะ
ฮึ
เออ
ฮึ
ไก่ไก่สองไก่สองตัว
ฮึ เออไม่เหมือนไก่ ใช่ปะเนี่ยอันนี้เออเดี๋ยวกูจะโดดทำไมเนี่ย
ไปเดินเอาก็ได้
ฮึบ
เฮ้ยเปลี่ยนจัด
ฮึบ
เอ้ย เราสามัคคีกันขนาดนี้เหรอพี่
เชียร์ไงนี่ไงกูจะแซงแม่งข้างหน้าเนี่ย โอ้กบเดินช้า
โดนต้ม
ฮึบ ฮึบ ขึ้นมา
ไก่ต้มไม่สัตว์ ที่เวลาแม่งกระโดดนี่แม่งไก่ชัด
อุ้ยไกลอยู่นะเออ
ๆไม่เอาเรื่อง แล้วทำไมลิ้นเรามันต้องผูกกันด้วยวะ
แสบแหล่เหี้ยแม่งยาวขนาดเนี้ย เฮ้ยแม่ง
สายสะดือหรือเปล่าไม่ใช่
กูโดดเด้งพร้อมกันเนี่ย จีรั่วเลย ดึงได้ปะ
ไม่ได้โอ้แม่งเป็นไก่ไปแล้วตอนเนี้ยล่าสุด
เรียบร้อย
ไม่ได้พี่
มันต้องกดอะไรรีทายอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้โหเริ่มตรงนี้เลย
ที่เดิมปะวะ เนี่ย
อ๋อนี่ไงมันมีสีเขียวกับสีชมพูพี่นี่
หรอ อ๋อทูฟ็อกอะนะ
เออ
อ๋อ
เออมันมีสีเขียวกับสีชมพูเนี่ยเป็นกบแล้วไม่ใช่ไก่แล้วพี่
เอาสีชมพูมากกว่าแล้ว แล้วมันต้องไปทางไหนทางนี้ไม่ใช่หรอ
นู่นน่ะทางนู้นไม่ใช่หรอทางไหนอ่ะ
ทางนี้ดิ เมื่อกี้เราล่วงทางนี้
ไหนวะ ใช่หรอ
ใช่เรายังไม่มาเลยตรงเนี้ย
เอาพี่กูตกกูตก
อ้า
โอ้กบกิ้งกบกิ้ง กบกิ้งกบ เฮ้ย
ดึงได้ปะ
ดึงดึงดึงได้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 ดึง
ไปคู่ไอ้สัส
ได้ดึงได้ ดึงได้
ดึงได้เพราะว่า ไข่เนี่ย ช่วงนี้มึงปราบเซียนอยู่เหรอ
เราไปพร้อมกันพี่ ค่อยๆไปค่อยๆไป เชี่ยไอ้เหี้ยกลัวว่ะเมื่อกี้
รอแป๊บโอเค ไปก่อนโอเค เออเช็คพอยต์แล้ว
ตัวไม่ขึ้น นี่หนูเหมือนไก่บูดเลยวะเป็นสีเขียวอะ
เนี่ย ไก่อบอะไรเนี่ยไก่อบใบเตยเหรอเอ้ยล่วง ดึงได้ปะ
กดที่กดตัวที่กด
ดึงได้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 โอเค ฮึบ
โอ้ถ้าชามาในชากดจำสแกร์ใส่พี่แน่
เออ มึงอยากจะซ้ำสแกร์ในเกมแบบนี้เหรอไอสัตว์ ไม่เป็นตัวอะไรวะจับสแกร์
เฮ้ย
ไอตัวเชี่ยดำๆเนี่ยนะหรือเป็นหน้ากบ
น่าจะเป็นไอตัวดำๆ เดินได้ไหม เอ้ยพี่หนูตก
ดึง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 
ดึงดึงดึง ดึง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 ไอ้เหี้ยกบบินได้ ไอ้เจ้า
ปล่อยแล้วเว้ย
เหี้ย เอ้ยเอาตกเดียว
ดึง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 
บิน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 
พี่บอกฝันดีผมหน่อยฝันดีครับฝันดีครับมอย
เอ้ยกูไม่ใช่ดึงแล้วที่มันบินจะจัด
ฝันเห็นกบครับฝันเห็นมอย
มอยกบเหรอ
เออ คุณซอนครับ ฮึบ
พี่พูดเล่น Roblox เปล่า
ฮึบ พี่เหมาด้วยดิ
เอ้า
ไอ
ฮะ
ไอ เหมียวฝันดีมอยดิ
อ่าฝันดีครับฝันดีนะครับคนดี อืม
พี่คุณก้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนดึง
นอนไม่หลับละ อะไรฝันดีครับคนดีนอนไม่หลับเฉย เฮ้ยเฮีย
เอา
เออ ได้อยู่
ฝันเห็นมอยกบ
เออ
ฝันดีขอให้ฝันถึง
เห็นมอยกบ
เฮ้ยเฮ้ยเจอตกเยอะโอ้ยกบบินก็ไอ้โคตรเหี้ยไอ้กบบินอ่ะ พี่ก็เห็นนี่เปล่า มันไม่ใช่ไก่บูดมันคือไก่มัทฉะเว้ย
ไก่มัทฉะ เฮียรสชาติมันจะเป็นเฮียไงวะน่ะ
ไก่ชาเขียวไง
แปลกๆอ่ะ จะอร่อยเหรอวะ กบมีมอยด้วยเหรอพี่ มีดิเองลองเอากบมาแล้วเองดูใต้ท้องมันอะ
เฮ้ย ไหนใช่ตรงนั้นเหรอมันตู้สอนมันชี้ไปทางนี้เหรอ
เออวะ หลอนหมดแล้วเนี่ย
โดนมอยกบไปหล่อน
อืม เอ้ย
ไอเราก็มาไกลอยู่นะพี่
เรียบร้อย
ดึงตัวทีตัวทีตัวที
แล้วเรื่องมันติดโอเค
เฮียกบบินได้กูจะรั่ว
เห็นเส้นชัยแล้วเนี่ยเห็นปะข้างบนอะ ครึ่งทางอะ
เอ้ยจะถึงไอ้ราชากบเนี่ย
เออจะเป็นราชากบ เราต้องเราเล่นไม่ถูกหลังนะ เราต้องโลพีแล้วเล่นเป็นกบอะ
ทำไมอ่ะ
โอ้บโอ้บ
เฮ้ย
โอ้บโดดโอ้บ
ใช่เออ
ใช่มันงั้นแหละ
เออกบมันพูดอย่างนั้นเหรอ
โอ้บโอ้บ
นี่เข้าข่ายดี
โอ้บโอ้
เออเออเอออบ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 
บโอ้ บ โอ้บโอ้บ
อบอบ
อ้อม
เอ้ย กูอยากวันหนึ่งกูต้องมา roleplay เป็นกบ
อ้อมอ้อมเออ อ้อมอ้อม อ้อมอ้อม
เอ้ย อบอบ
อ้อมอ้อม อ้อมอ้อม
ชาติหนึ่งต้องมา roleplay
เหี้ยรั่วสัตว์อ้อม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  อ้อมอ้อมอ้อม เหี้ย กบลอย เหี้ยรั่ว
กบมันลงแบบ โอ้ยจะถึงแล้วเนี่ยนี่อีกนิดเดียว
เออ อ้อม อ้อม
โอ้
อ้อมอ้อม
โอ้ โอ้
เออ
โอ้
โอมโอมเอ้ยโอ้ยสวยสวย อ้าม อ้าม เอ้ย
มันมีดิ
กบร้องไอ้เฉย อ้าม ไป เฮ้ยจะเป็นราชากบแล้วโอ้โห
เชี่ยเอ้ยจะชนะแล้วนี่
อ้าม
ไอ้โปะมันอัญเชิญกบมามันแข่งกันอย่างนี้ปะ
เอ้ยกูว่าไงวะ ไม่ตอนที่มันจะไปหานารูโตะไม่คือไม่แข่งกันขึ้นอย่างเงี้ยแหละ แต่มันแบบ time stop เลย
อ๋อ
ไม่เห็นว่าเร็วความเร็วใน
เอาพี่
multiverse กบกับความเร็วในโลกของนารูโตะมันต่างกันมันเลยดูแบบเร็วหน่อย
ตรงนี้อะไรวะ โอ้ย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 ไปไปไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
อ้อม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 
ไม่ได้ไปไม่ได้
อ้อมอ้อมขึ้นมาอ้อมอ้อม
กบบินกบบิน
กบหรือทาซานวะเนี่ยไอ้เหี้ย โคตรเถาวัลย์เลย อ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้า หมอนึกถึงเฟอร์บี้ โหเริ่มนี้เลยเหรอ เออจริงจังละ
จริงจริงจังกับเกมอย่างนี้เหรอพี่
เฮีย ต้อง จริงจังให้ได้ทุกเรื่องนะแม้แต่เรื่องเป็นกบ <laughs> เป็นกบไม่ต้องจริงจัง
เอ้ยตกกี่แก้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวนะ กบบิน
เออ Discord มันมีเนี่ย รีวายอ่ะ
อ่ะ
ไปกดปุ๊บมันจะได้เนี่ยนะ กรอบรูปมา
รีวาย
รีวายเกี่ยวทั้งปีว่าเราทำหาอะไรมาบ้างในดิสเนี่ย คุยกี่ครั้งอะไรเงี้ย
ตรงไหนอ่ะมีด้วยเหรอ
มันจะเป็นสีเขียวขอบด้านบนอ่ะ กดกดเล่นอ่ะ
เดี๋ยวขอบแบบนี้
ใช่ขึ้นปะ ของ 2025
แป๊บนึงนะ โอ้โหพี่พูดโบแล้วอันนี้เลยวะอยากใส่ใจเลยแป๊บนึง
แล้วพี่เห็นป่าวว่าพี่ได้ไอ้ บอนไซอ่ะตรงรูปโปอ่ะ นั่นแหละเพราะพี่ไปทำรีวายเองไปกด checkpoint ตรงพี่ก็ได้ที่มันเป็น อยู่ในหน้าดิสอ่ะห้องแชทอ่ะมันจะมี checkpoint แล้วมันจะมีบอกอยู่เขียวเขียวอ่ะ เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงพี่ขอไปบ้วนปาก กูพูดจนน้ำลายกูฟูมาก
ลายบูดเฉยอ่ะ อัปเดตดิขอไปดูข้อความ
อืม ได้ปะ
อ๋อนี่ไง
เออ กดไปเรื่อยๆมันจะอันสุดท้ายมันเป็นนี่ กรอบรูป
แกขนาด TikTok ยังมีอีกเหรอ
บอนไซ
อืมหนูใช้ชีวิตอยู่ที่พี่บอย อย่างบ่อยเลย
ใช้เวลาไป1,385 ชั่วโมงในดิสนี้ ของพี่นะ กดข้อความไป 9,000 กว่าข้อความกูพิมพ์อะไรเยอะขนาดนั้นชีวิต เกือบหมื่นไอ้เหี้ย ปีเนี้ย
ปีนี้เล่น เล่นเล่น Roblox บ่อยสุดวะ
เออพี่ก็เล่น Roblox บ่อยสุด ทีแรกกูนึกว่าจะเป็น เลดเอ็มเลยสัส ปีนี้กูเล่นเลดเอ็มน้อย
เอ้ยของหนูเป็นแมว
ใช่แมงกะพรุนเหรอ
เป็นแมวเป็นแมว
เป็นแมว
เป็นกรอบรูปแมว
ใช่เหรอ
ใช่
แจ๋วอ่ะ
เนี่ยเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เออ ตัวหนึ่งพี่เป็นคาปิบาร่า มันก็สวยทุกอันเลยนะ มันน่าจะสุ่มมั้ง วัว โอ้ยคุยโคตรเยอะเลย3,000เลยเหรอ
โอ้
เยอะ มีน้อยแต่คุยเยอะ โคตรเยอะ ส่งอีโมจิก็โคตรเยอะ คุณน่าจะเป็นเทพของโลDiscord แล้ว
ไม่
คุย 3,000 ชั่วโมง
เอ้ยหรือว่ามีคนคุยเป็นล้านดูดิ
ยังไม่น่าถึงกับว่าคุยกันเป็นล้านชั่วโมงอะ เกินอะ
เฮ้ยรวมทั้งปีนะพี่มันอาจจะถึงนะ
ปีหนึ่งมันถึงล้านชั่วโมงเลยเหรอ
ถึงดิ
ไป ไกลแล้วไอ้เหี้ยไกลจะเป็นราชากบแล้ว ฉันจะเป็นราชากบให้ได้เลย
ก็บิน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 นี่จะขึ้น
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไป checkpoint ก่อนนะ
อะไรอ่ะ ไม่น่า
เออไม่น่าเข้าเหี้ย เฮ้ยใกล้แล้วเว้ย
เรียบร้อยแล้วอ่ะเอาป่ะ
checkpoint แล้วรอด้วยรอลมน้ำดิ
เรียบร้อยแล้วเอาป่ะ
เหี้ยเหรอ กูว่าแล้วไอ้สัตว์
โอ้ตายเลยเหี้ย
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วใครมันจะ ลงไว้อะทางอ้อมก็มีไม่มีใครเขาตายตรงนั้นหรอกพี่
มันอาจจะแบบว่าทฤษฎีแบบกบต้องแช่น้ำสักหน่อย จะได้มีแรงงี้เปล่า
ใช่ เพิ่มมอยเจอไรเซอร์เหรอ
เพิ่มมอยเจอไรเซอร์ <laughs> ใช่เพิ่มเมือกอะเพิ่มเมือกอะเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยโอพีเกิน เอาเมือกด้วย
เอาตรงนี้ เออกบบิน
เออ ใหญ่แล้วเว้ย
เอาเรื่องเหรอ
กายจะเป็นราชากบ อย่างนี้ไม่รู้วันนี้ success อะไรบ้างแต่กูรู้ว่า success จะกลายเป็นราชากบไอ้เหี้ย <laughs> เหี้ย ใช้ชีวิตทุกวันให้มีคุณค่านะคุณค่าของกูนี่คือราชากบรอมาแล้ว
ดึง
เฮ้ย
ทีละคนไหมพี่แล้วพี่ก็ค่อยดึงขึ้นมา
เอออย่างนั้นก็ได้ไปก่อนเลย
อะนะ
ถึงป่ะเออ
ดึงมาดึงมาพี่ดึงมา
เอ้า ติดเหี้ยเนี่ย
ลงก่อนดีแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาตก
อ้าว
มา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 
เหี้ยเป็นไก่ห้อยเลยสัตว์ กระโดดไปอีกได้ปะกระโดดไปอีกได้ปะ เดี๋ยวมันติด ไม่ได้อะมันมีระยะของลิ้นอีกอะ ลองพร้อมกันดิ โอ้มันที่มันพร้อมกันไม่ได้เพราะว่ามันติดข้างบน เดี๋ยวลองดูอะ
อ่ะทีละคนไหม
เออทีละคนนะไอ้เหี้ยง่ายสุด ฮึบเออ ฮึบเออ
จะ ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เราจะเป็นพระราชา
นี่ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยเหี้ยน้ำเมือก ชีวิตคุณประสบความสำเร็จอะไรบ้างครับในชีวิต ผมเป็นราชากบ Roblox ฮะ
เอาอีกรอบปะ
พอเหอะเฮียเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ที่ไม่ยอมไปกินเพราะเพื่อจะเป็นราชากบไม่ได้
เย้ย
เดี๋ยวว่าพี่ว่าจะไปหาพี่
พี่กูอยากเวลา
จะไปหาพี่ซีเคก่อนว่าตั้งแต่ผมได้ฟังคลิปพี่ซีเคปุ๊บผมแบบ เอาไปนำไปใช้ใน Roblox อะเป็นราชากบเนี่ยเขาจะภูมิใจในตัวกูวะ
เขาต้องภูมิใจในตัวพี่เลย
ไอภูมิใจในตัว you อะ <laughs> ดู อย่างงี้ไว้อย่ารั่ว
ตก
ไอ้เหี้ยไม่นะ
เอา
คุยกูจะจากไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม มันโอ้ยเหี้ยกลับมา checkpoint ไหนเนี่ยเออโอ้ยเหี้ยตอนล่วงมันเหลือ400ดิกูใจแป้วเลยสัตว์ ทางไหนเนี่ย ทางนี้วะ
ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้
เหี้ยเฮ้ยนี่ hardcore อยู่นะ
เอาเดี๋ยวอีก
เหี้ยอันนี้ไม่ได้ง่ายๆนะต้องใจเย็นจะมาเล่นๆไม่ได้แล้ว โอเค ทีละคนทีละคน เหี้ย
โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องใจเย็นเย็น
ใครบอกว่ามันง่ายไว้สัตว์เป็นราชากบเนี่ย อืม ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
นะ
อึ๊บ
ยากหนทางก็อ้า
เออดึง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  ถ้ามี
พี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลย
คนยืนพื้นได้มันน่าจะดีอยู่ เออ และ ฮึบ ไป ฮึบไป เออ โห
ทีละคนทีละคนอ่ะพี่ไปก่อน
ที่อ่ะพี่ไปก่อนนะ ตามมา เอ็กไปก่อนเลยสลับกัน เออ รอด้วย ฮึบโอเค ฮึบโอเค
เฮีย เฮีย
ฮึบโอเค
ใกล้แล้ว
ทีละคนทีละคนทีละคน
พี่ พี่
ทีละคนโอเค
ข้าง checkpoint checkpoint checkpoint
เออนั่นแหละทีละ
พี่ อีกเดียวอีกเดียวอีกเดียว
เดี๋ยวกูจะทำประกาศนียบัตรเลย เออทีละคน ทีละคน
เฮียไม่ได้เป็นราชากบหรอพี่ เขาอยู่แค่ข้างบนนี้
เหี้ย พ่อแม่กูส่งเสียกูมา20 กว่าปีเพื่อมางานเนี่ยแหละ เฮ้ย
เรียน
เป็นราชากบเหรอ Thanks for playing the game เย้ไหนไอ้เหี้ยมงกุฎอ่ะอ้าว
ไป
โว้ย มึง ทำโปสเตอร์ชะดีก็กูแต่งตัวแบบนั้น แม่งมาถึงปุ๊บ Thanks for playing ไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ามีอะไร
นี่ ราชากบ หรือเปล่าท้องมันจะเป็นสีของท้องเปล่า
เอ้ยยืนคู่มาที่ถ่ายรูปลงดิดไหนๆก็มาแล้ว
เนี่ยถ่ายรูป
เออ เหี้ย แม่งอย่างกับประตูเงินประตูทองเลยสัตว์
เดี๋ยว
เหี้ยเหี้ย
หนึ่ง
เหี้ย นี่กูเป็นประตูเงินประตูทองไว้เลยเหี้ย คู่ ข้าผ่าทางคู่บ่าวสาวไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยราชากบ
ราชากบเว้ย เชี่ย พอแล้วพอ กินข้าวแล้ว
ประตูท้อง ได้ไงวะ
โดดแม่งเลย ไป กินข้าว
ชีวิตมันมีความหมาย คิดตั้นเหรอ
เอ้ยไม่สนุกอยู่วะ